สวัสดีครับ มันจะมีข้าวตัวใหม่เข้ามานะครับ เนี่ยครับ ข้าวญี่ปุ่นแกงกะหรี่เนื้อ เนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียนะครับผม ไปจัดไป นี่ครับ มาต่อเนื่องกันเลยครับสำหรับเมนูพรีเมียมนะครับเพิ่งเข้ามานะครับ เข้ามาได้วันหนึ่งแล้วครับ ผมคว้าไม่ทันนะฮะ ก็เลยได้ลองวันนี้นะครับ เป็นข้าวญี่ปุ่นแกงกะหรี่เนื้อ ไม่รู้ครับว่าชอบหรือเปล่า แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นเมนูใหม่เลยเล่นก่อนเลยครับ โอ้โห อาจจะเนื้อจะยังสดอยู่นะฮะ ดิ้นเต็มกล่องเลย ก็ขออนุญาตแกะเลยนะครับอ๋อขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณกำลังดีนะครับ อะไรแดงๆอุ้ยหอมแกงกะหรี่นะฮะ อะไรวะเนี่ยอยู่บนข้าวนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน กินเลยครับโอ้ว้าว แกงกะหรี่ข้นๆนะครับ โอ้โหยอ่ะนะครับ ลองก่อนเลย ไปครับ อืมคำแรกไม่โดนเนื้อฮะ มันฝรั่งนะครับ รสชาติอร่อยครับ อืมนี่กรอบๆ ใครรู้คอมเมนต์ได้นะครับ คืออะไร นี่ครับ ผมไม่รู้มันคืออะไร อันนี้น่าจะเป็นเนื้อหรือเปล่าครับ น่าจะไม่ผิดนะ อืม อ่ะคำนี้น่าจะไม่พลาด อืม อืม เนื้อแน่นๆ นุ่มๆหน่อย กลิ่นเนื้อมีครับ กลิ่นเนื้อวัวชัดเจนนะครับ ออกแน่นๆหน่อย ได้เคี้ยวบ้างนะครับ ไม่ได้ละลายนะ รสชาติดีครับ ในราคา หกสิบห้า บาท ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องครับ แพงไม่ว่าครับ ขอให้อร่อยก็พอนะครับ ถือว่าอร่อยเลยครับสำหรับสายชอบแกงกะหรี่นะครับ ผมขอราดเต็มข้าวเลยนะ มันไม่ไหวครับ อยากได้เข้มข้นมากนะครับ อืมอืมเนื้อดีครับ รสชาติเค็มๆหวานๆ เผ็ดเล็กน้อยนะครับ แต่เค็มเนี่ยจะจะดุหน่อยนะครับ แต่กินกับข้าวก็น่าจะพอดีอืมคำใหญ่เลย เนื้อดี ถือว่าคุ้มครับเป็นข้าวตัวใหม่ที่อร่อยนะครับอืมอ่า มันฝรั่งเนี่ยนุ่มดีนะครับอ่ะครับ จะหมดละ เออ หมดไหวแล้วเว้ย นะครับ ก็เพิ่งเป็นเมนูที่เข้ามาใหม่ๆเลยครับ ท่านใดสนใจสามารถไปตำกันได้นะครับ ทุกสาขา ข้าวญี่ปุ่นแกงกะหรี่เนื้อฉ่ำๆ ไปสุดยอด <coughs>